ครับต้องบอกก่อนนะช่วงนี้เนี่ยถ้าใครจะมีบ้านนะครับหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ผ่อนบ้านอยู่ และมีเงินเก็บต้องบอกว่าแค่นี้ก็เก่งมากแล้วนะครับ
เออ
อืม
เออ
เพราะตอนนี้เทรนด์ทั่วโลกเนี่ยคนรุ่นใหม่ก็คือจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินได้ยากขึ้นมากนะครับทั้งเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทั้งเรื่องของตัวหนี้ครัวเรือนเองก็ตามเนี่ยนะครับแล้วเกิดขึ้นอย่างเช่นออสเตรเลียแคนาดาหรือญี่ปุ่นเองก็มีคนหลายคนบ่นเรื่องนี้เหมือนกันครับ
ครับ ครับ ครับนะก็แปลว่าจริงๆแล้วเทรนด์ในการใช้ชีวิตของคนยุคนี้มันเปลี่ยนไป
อืม
คือด้วยอ่ะเป็นสถานการณ์โลกที่อัตราดอกเบี้ยนั้นมันเพิ่มขึ้น หรือว่าคนที่เขาใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์คือเปลี่ยนไป
ใช่ครับ
คืออยากจะเก็บเงินเที่ยวมากกว่าที่จะเก็บเงินสร้างชีวิตอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ต้องบอกว่าในอดีตนะครับเรามีคำพูดที่ว่าเฮ้ยมันผ่อนบ้านสิบปีก็หมดแล้วนะฮะทั้งที่ดอกเบี้ยในอดีตเนี่ยแพงมากๆเลยแต่
เออเออ
ค่ะ
คนปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยสามสิบปีไม่รู้จะหมดหรือเปล่าอาจจะสี่สิบปีทั้งที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าเยอะนะครับคำถามคือทำไมผมถึงบอกว่ามันยากจังเลยในการเป็นเจ้าของบ้านยุคนี้แค่มีเงินเก็บแค่เป็นการผ่อนบ้านได้ก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วอันดับแรกต้องบอกว่ารายได้ของประชากรครับของไทยเราเนี่ย
ยังอ๋อ อืม ครับ ครับ
จี ดี พี เราเนี่ยเติบโตช้ากว่าบ้านนะต้องบอก
อืม
อ๋อ
ราคาบ้านเมื่อก่อนบ้านเราเนี่ยนะครับในยุคสมัยที่รุ่งเรืองเนี่ยเติบโตของ
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ประมาณ
เออ
สองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเงินโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะเติบโตได้น้อยกว่าราคาบ้านที่เติบโตทำให้คนเนี่ยมีกำลังซื้อบ้านได้น้อย
อืม
น้อยลง
ลงไป
อืม
นะครับรวมถึงสองครับเรื่องของทุนนิยมครับ
ค่ะ
สังเกตไหมครับว่าเมื่อก่อนนะครับคนจบใหม่ซื้อทองได้มาสาม สาม สามบาทเลย
ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยจบใหม่ซื้อทองบาทหนึ่งโอ้โหยังดังไม่ถึงบาท
ใช่ ยังเครียดเลยอ่ะ
น่าจะไปได้ยากมากนั่นคือเรื่องของทุนนิยมเรื่องของตัวเงินเฟ้อด้วยนะครับรวมถึงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันเป็นการลงทุนและก็การอยู่อาศัยภายในตัวเดียวกันดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
เวลาที่มีชาวต่างชาติเข้ามาซื้ออสังหาริมทรัพย์บ้านเราราคาก็สูงขึ้นนักลงทุนมาทำโปรเจกต์อสังหาราคาก็สูงขึ้น
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นแหล่งที่ต้องจำเป็นให้คนปัจจัยสี่อยู่อาศัยด้วยดัง
ค่ะ
อืม
นั้นเนี่ยในฝั่งของภาครัฐเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องสนับสนุนในตรงนี้ไม่ใช่แค่เมืองไทยนะครับตอนนี้ทั่วโลกฮะ
ค่ะ
ทั่วโลก
สิงคโปร์นะครับแคนาดานะครับทาง ยู เค นะครับหรือแม้ทั้งออสเตรเลียเขามีโปรเจกต์หรือมีโครงการนโยบายให้คนไทยให้คนของเขาเนี่ยมีบ้านเพราะเขามองว่าบ้านเนี่ยมันคือการตั้งหลัก
อืม
จุดเริ่มต้น
ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นเป็นความมั่นคงของครอบครัวถ้าครอบครัวมั่นคงชุมชนก็มั่นคงรวมถึงประเทศชาติก็จะมั่นคงในอนาคตด้วยครับ
อืม
อ่ะนั่นคือภาพรวมภาพใหญ่
ครับ
แต่ทีนี้สำหรับคนรุ่นใหม่เองเนี่ยบางทีทำงานในเมืองเป็นส่วนใหญ่ แค่อยากจะซื้อคอนโดมิเนียมสักที่หนึ่งเป็นของตัวเองเนี่ยมันก็ซื้อยากนะคุณคิม เพราะว่าหลายคนรู้สึกว่าราคาเนี่ยมันมันสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ในเมืองอ่ะ
ซึ่งมันสวนทางกับพื้นที่ต่อตารางเมตรที่จะได้รับอะค่ะ
แน่นอนครับเพราะว่าราคาอสังหามันเติบโตขึ้นเร็วกว่าค่าแรงเขาถึงที่มันแพงฮะถ้าเราค่าแรงเติบโตเร็วเท่าอสังหาเราคิดว่าอสังหามันก็ไม่ได้เป็นไรนะครับนั่น
ก็ซื้อได้อ่ะ อืม
อืม
คือสำคัญคือว่าพอมันเป็นทุนนิยมอ่ะรัฐบาลจะไม่สนับสนุนทุนนิยมก็คงไม่ใช่เพราะว่าอสังหามันจะเกี่ยวเนื่องกับภาคอื่นเยอะทั้งภาคก่อสร้างทั้งภาคค่าแรงนะครับหรือว่าวัสดุก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ครัวเครื่องครัวของใช้มันเยอะมากๆนั้น
ครับ วัสดุ ครับ ครับ
อสังหาผลักดันทุนนิยมถูกต้องแล้วแต่อย่างที่บอกต้องมีส่วนหนึ่งที่มากักกันเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีที่อยู่อาศัยมีความมั่นคงอยู่นะครับแต่หากพูดถึงคนรุ่นใหม่จะซื้อบ้านดีหรือว่าจะจะเช่าดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับถ้า
อืมอืม เช่าดี
อืม
เรานึกภาพถึงบ้านจะนึกถึงครอบครัวครอบครัวเสมอเลย
ค่ะ
บ้านมากับครอบครัวถ้าเรายังไม่มีครอบครัวยังไม่ปักหลักปักฐานยังมีการโยกย้ายงานผมเชื่อว่าการเช่าบ้านเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับเพราะเรา
อืม
อืม
จะย้ายงานได้จะเปลี่ยนที่ทำงานหรือไปต่างประเทศได้
ค่ะ
แต่ถ้ามีครอบครัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะถึงภาพว่าจะมีลูกนะเรียนตรงนี้นะมีครอบครัวมีสามีภรรยาเนี่ยมันจะเริ่มคิดถึงการมีบ้านเพราะว่าการมีบ้านมันเป็นปัจจัยสี่ที่ทำให้ครอบครัวมันมั่นคงด้วย
เนาะ
อืม
เรานึกภาพว่าถ้าเรา ต้องต้องเช่าอยู่อ่ะเราต้องเช่าอยู่นะ
มีบ้าน มันคนละ feel
แบบเจ้าของบ้านจะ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 ขายบ้านจะขายบ้านเมื่อไหร่จะขึ้นค่าเช่าเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะตุ้มตุ้มต่อมต่อมกังวลกับว่าตลอดเวลาพอเรากังวลเรื่องบ้านบ้านไม่มั่นคงเผลอพานไปทะเลาะกับแฟนกับแฟนก็ได้
เมื่อไหร่เออ เอ๊ะละ กลายเป็นว่า
มันจะมีความกังวลหมด
อืม
ทำให้มีอารมณ์แบบไม่มีความสุขที่อยู่ในบ้านเช่าหลังนั้น
ใช่ ใช่พอครอบครัวเราต้องสั่นคลอนเนี่ยการที่ไปต่อยอดการทำเรื่องงานจะเป็นชุมชนสังคมคือเสียงมันจะมันจะยากเพราะว่าฐานเราเริ่มไม่มั่นคงดัง
อืม
อ่า
นั้นเนี่ยบ้านหรือครอบครัวเนี่ยควรเป็นฐานที่มั่นคงของ
อืม
ครับ
ของประชาชนด้วยครับ
อ่ะทีนี้พอฟังอย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากมีบ้านแล้วน้องๆที่เพิ่งจบมาแล้วทำงานแต่ว่าฐานเงินเดือนยังไม่สูงเนี่ยสมมุติว่าเงินเดือนเขาเงินเดือนประมาณไม่ถึง
ค่ะ อืม
สองหมื่น บาทถ้าอยากจะเริ่มต้นมีบ้านครับคุณคิมเขาจะวางแผนยังไงดีเพราะอย่างที่คุณคิมบอกว่าสถานการณ์รวมถึงราคาบ้านต่อตารางเมตรตารางวานั้นมันก็สูงซะเหลือเกินเขาจะสามารถเก็บเงินซื้อบ้านหรือว่ากู้ธนาคารได้ด้วยวิธีไหนครับ
อันดับแรกครับคนที่ไม่ได้มีบ้านหรือจะเช่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจากว่ากู้ไม่ผ่านหรือว่าวงเงินไม่เพียงพอนะครับอันก็ต้องไปทางบ้านเรื่องของการสร้าง statement การสร้างเครดิตให้ดีครับซึ่งต้องบอกว่าคนคนไทยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีความเข้าใจเรื่องของการวางแผนการเงินหรือเรื่องการออมเงินแต่แค่เราพูดง่ายๆเรื่องของเครดิตบูโรหลายคนบอกว่าติดบูโรแล้วติดแบ็คลิสต์แล้วเอ๊ะติดนี่คือยังไงกี่
ค่ะ
ยังไง
เดือนถึงติดกี่กี่ปีถึงจะแก้ได้คือเขาไม่มีความรู้ตรงนี้เลยทั้งที่แบบมันเป็นที่ทุกคนควรจะรู้
ครับ ต้องรู้อืม
ในบัตรเครดิตอาจต้องผ่อนชำระเท่าไหร่ผ่อนอะไรเงี้ยมันจะมีความละเอียดอ่อนตรงนี้นั้นถ้าเรามองว่าการซื้อบ้านสักอันหนึ่งเนี่ยมันจะไม่ใช่เงินสดอยู่แล้วมันจะใช้เรื่องของเครดิตแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าเครดิตการสร้าง statement มากแค่แค่ไหน
ครับ คืออะไร อืม
นะครับแล้วการกู้บ้านครั้งหนึ่งหลายคนจะรู้ไหมว่ากูต้องเตรียมตัวสร้าง statement เป็นเวลาหนึ่งปี
ครับ
เป็นแบบว่าอย่างที่ปลอดภัยเลยนั้นหนึ่งปีเนี่ยพอจะมีบ้านโอ้ต้องรอหนึ่งปี
ค่ะ
อืม
บางครั้งไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนมันก็เลยแบบชุลมุนวุ่นวายไปหมดนั้นผมอยากให้เริ่มต้นจากว่าการจัดสรรเงินการออมเงินการสร้างวินัยทางเงินแล้วก็การสร้างเครดิตเข้าใจว่าหนี้แบบไหนดีหนี้แบบไหนไม่ดีเพราะต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยครับการเขาเรียกว่าแรงดึงดูดของการดึงเงินของเรามันง่ายกว่าเมื่อก่อน
หมายถึงว่าสิ่ง
ค่ะ ยั่วยวนสิ่งเร้า
เยอะ
ยั่วยวนสิ่งทำให้เราเสียเงินน่ะสิ่งก่อ
อืม ค่ะ
มันเยอะ
กิเลสใช่ไหม
ครับก็เมื่อก่อนนะครับผมคนต่างจังหวัดเลยนะครับผมค้าขาย
อืม เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอืม
ผมค้าขายเสร็จปุ๊บตอนเย็นกลับบ้านปิดปิดประตูนอนไม่รู้
เก็บเงิน
ค่ะ
จะเอาไปเที่ยวไหนแต่วันนี้เนี่ยครับอยู่บ้านก็มีแอปไอแอปมือถือ
อ่า ค่ะ
แล้วช้อปปิ้งกันง่ายขึ้นเยอะทำให้
ครับ
คนรุ่นใหม่ต้องหักห้ามใจเยอะคนรุ่นเก่าทั้งเรื่องของบ้านที่แพงขึ้น
ครับ
ค่ะ
รวมถึงสิ่งยั่วยุมันมากขึ้น
ไลฟ์สไตล์
มันทำให้เขาเนี่ยมีบ้านยากผมถึงบอกว่าแค่คุณผ่อนบ้านได้คุณมีเงินเก็บคุณเก่งแล้ว
ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจริงๆที่คุณคิมแนะนำว่าคือ
อืม
statement ถ้าเป็นไปได้สร้างรอไว้ก่อน
สร้างไว้เลย
คือเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะเจอที่อยู่อาศัยที่มันตอบโจทย์ชีวิตเราเมื่อไหร่นะคะมันจะได้แบบเอามาในถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ทุกอย่างมันดูลงตัวกันพอดี
ครับ
นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคุณคิมในฐานะคร่ำหวอดอยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์คอมเมนต์ที่คุณผู้ชมส่งสะท้อนมาค่อนข้างเยอะนั่นก็คือเรื่องของนโยบายจากรัฐบาล
ครับ อืม
ทีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญในมุมคุณคิมแล้วรัฐบาลควรจะส่งเสริมอะไรที่ทำให้คนไทยมีบ้านได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เกิดเรื่องของหนี้เสียในภายหลัง
หนี้เสีย ครับ
อย่างแรกครับต้อง statement ต้องดีก่อนผมคิดว่าแบงก์อยากจะปล่อยกู้อยู่แล้วแต่เพียงแค่มองมองตาม statement ปุ๊บโอ้โห มันก็มีความสุ่มเสี่ยงกับแบงค์ทำให้เขาต้องเพิ่มอัตราดอกเบี้ยที่สูงเพื่อจะรับกับความเสี่ยงนั้น ถ้าอย่างแรกเลยเราต้องสนับสนุนให้ทุกคนออมเงินและสร้างบัญชี statement ให้ดีก่อนอันดับแรกนะครับแบงค์ก็จะชอบด้วยนะครับนี่แก้ปัญหาอย่างง่ายสุดสร้างวินัยให้คน
ครับ
ถ้าวินัยดีการผ่อนก็จะรับก็ตรงสองคือต้องยอมรับก่อนว่าบ้านมันเป็นปัจจัยสี่นะครับที่จำเป็นต่อสร้างการสร้างความมั่นคงของครอบครัวต้องเข้าใจก่อนแล้วรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะปั้นหรือว่าให้เขาตั้งตัวได้ยังไงบ้านจำเป็นไม่ใช่แค่ไทยนะนี่ผมบอกคือทั่วทุกคนบนโลกลองนึกภาพครับวันนี้เนี่ยเราปลูกต้นไม้ต้นใหม่ๆเรายังต้องเอาไม้ค้ำเลยเราต้องใส่ปุ๋ยประคบประหงมในช่วงแรกๆทำไมประชาชนของเราเนี่ยนะครับให้เขาไปลุยมาแล้วเขาตั้งตัวได้ช้าเมื่อไหร่สุดท้ายอ่ะรัฐบาลก็ต้องมาจ่ายอยู่ดีไม่จ่ายไม่มาจ่ายค่าบริการจ่ายค่าส่งเสริมมันต้องจ่ายแต่ถ้าเขาตั้งตัวได้ถามจริงๆครับใครจะอยากรอเงินรัฐ
ครับ ครับ
อืม
ใครจะอยากยากยากจน
ค่ะ
เขาอยากจะตั้งตัวให้เร็วอยากจะเติบโตอยากทำเงินเข้าประเทศสร้างประโยชน์สังคมได้มากเท่านั้นแหละนั้นผมคิดว่าการให้แม่ให้คนตั้งตัวได้จากภาครัฐเริ่มต้นเนี่ยคุ้มกว่าไปแก้ปัญหาตอนปลายครับ
อืม ค่ะนะเอาขอคำแนะนำนิดนึงละกันค่ะ ใครที่ต้องผ่อนบ้านอยู่ อย่างที่ทราบกันดอกเบี้ยมันสูงขึ้น จะดูแลตัวเองกันยังไงบ้างสำหรับคนที่ต้องผ่อนบ้านกันบ้างคะ
อย่างแรกจากไม่รู้เลยคือว่า จบสามปีแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขออัตราพิเศษอ่า
รีไฟแนนซ์
refinance หรือว่า retention ได้นะครับและก็ง่ายมากนะครับเดี๋ยวนี้เราแค่กดในแอปนะครับกดในแอปปุ๊บเสร็จเลย
ครับ อืม
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะฮะไม่ต้องไปทำเอกสารก็ได้ทำออนไลน์ก็ได้อันนี้คือ retention คือการขออัตราพิเศษในกรณีที่เป็นแบงก์เดิม
อืม ครับ
นะครับซึ่งมันง่ายมากแล้วส่วนใหญ่ไม่รู้ฮะ ทำให้แบบเสียเงินฟรีๆเป็นแสนเลยใช่
ส่งดอกเดิมไป
อืม
แล้วแบบรู้ตัวอีกทีนึงเอา
อืมอืม
สามสี่ ปีแล้วเพราะว่าเราส่งอัตราเดิมแต่ว่าสัดส่วนดอกเบี้ยมันจะเปลี่ยนอันนี้
ครับ
ค่ะ
อยากให้ทำเลยเพราะบอกว่าถ้าคุณ refinance หรือว่า retention ทุกๆสามปีเนี่ยนะครับคุณจะผ่อนบ้านเร็วขึ้นสิบปีทีเดียว
อุ้ย
อืมนี่ไง
อ๋อดังนั้นใคร
สิบปีเลย
อ่า
ที่ผ่อนอยู่นะครับ อย่าลืมเช็คดูว่าคุณ สาม ปีหรือยัง
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ก็ไปรีไฟแนนซ์ได้นะ ไม่เขาเป็นหนี้ครับผมเคยถูกสอนมาว่าบ้านเนี่ยคือหนี้ แต่เป็นหนี้แห่งความสุข
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ พอมีบ้านเรารู้สึกมั่นคง
ค่ะนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ให้คุณคิมฝากละกันถึงสำหรับคุณผู้ชมนะคะว่าสำหรับบางคนที่เอากำลังผ่อนอยู่บางคนที่คิดว่าจะมีบ้านดีไหมทำอย่างไรนะคะที่ไม่ก่อให้เกิดหนี้เสียในภายหลังค่ะ
นะ
ยังต้องเข้าใจวินัยทางการเงินก่อนนะครับรวมถึงอยากให้คิดว่าบ้านมันไม่ใช่เรื่องของทั้งทรัพย์สินแต่มันเรื่องของความมั่นคงของครอบครัวถ้าคุณเข้าใจคำนี้คุณจะรู้ว่าเวลาที่เรามั่นคงอ่ะสบายใจจิตใจมันเบิกบานแล้วทำให้เราสร้างอนาคตสร้างเงินทำงานได้ดีขึ้นแต่ถ้าความมั่นคงในจิตใจเราไม่มีเรายังขุ่นมัวครอบครัวทะเลาะกันมีปัญหาเรื่องการโยกย้ายบ้านเนี่ยมันทำให้แบบว่าการตั้งหลักตั้งฐานเรามันยากถ้าเราไม่มีฐานคิดมั่นปุ๊บการทำอะไร
ครับ
on top ต่อยอดมันจะง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ยอยากให้สนใจสร้าง
ครับ
step ให้ดีสร้างวินัยให้ดีแล้วสุดท้ายเนี่ยการมีบ้านไม่ใช่เรื่องยากกว่าที่คุณคิดครับ